ยินดีต้อนรับ สู่สื่อการสอนออนไลน์ กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ รายวิชานาฏศิลป์ โรงเรียนสันทรายหลวง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเชียงใหม่เขตสอง สวัสดีครับนักเรียน วันนี้มาพบกับคุณครูธีรเดช ชนะสิริชัยเลิศ หรือเด็กๆ จะเรียกว่าคุณครูบาสก็ได้นะครับ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันในวันนี้ คุณครูบาสอยากฝากนักเรียนทุกคน กดติดตาม กดถูกใจ ทั้ง Facebook และ YouTube กันด้วยนะครับ เด็กๆพร้อมกันหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มเรียนกันเลยครับ วันนี้คุณครูบาสจะพานักเรียนมาเรียนรู้กันในเรื่องนาฏยศัพท์ แล้วนาฏยศัพท์คืออะไรครับ ก่อนที่เราจะมาเรียนรู้ คุณครูจะมาอธิบายกับคำว่านาฏศิลป์ให้นักเรียนเข้าใจกันก่อนนะครับ นาฏศิลป์นั้นหมายถึง ศิลปะของการฟ้อนรำ หรือความรู้แบบแผนของการฟ้อนรำ เป็นสิ่งที่มนุษย์ประดิษฐ์ขึ้นด้วยความประณีตงดงาม ให้ความบันเทิง อันโน้มน้าวอารมณ์ ความรู้สึกของผู้ชมให้คล้อยตาม ศิลปะประเภทนี้ต้องอาศัยการบรรเลงดนตรีและการขับร้องเข้าร่วมด้วยนะครับ เพื่อส่งเสริมให้เกิดคุณค่ายิ่งขึ้น หรือเรียกศิลปะประเภทนี้ว่า การร้องรำทำเพลงนั่นเองครับ นาฏศิลป์คืออะไร นักเรียนพอจะเข้าใจและทราบความหมายกันไปแล้วนะครับ มาในเรื่องต่อไป เป็นเรื่องสำคัญที่เราจะมาเรียนรู้กันในวันนี้นะครับ นั่นคือ นาฏยศัพท์ นาฏยศัพท์ หมายถึง ศัพท์ที่เกี่ยวกับลักษณะท่ารำที่ใช้ในการฝึกหัดการแสดงนาฏศิลป์ไทย ไม่ว่าจะเป็นการแสดงประเภท ระบำ รำ ฟ้อน โขน และละคร ซึ่งจะใช้คำนาฏยศัพท์เป็นสื่อกลางในการถ่ายทอดท่ารำ ซึ่งนักเรียนจะต้องรู้จักในเรื่องของนาฏยศัพท์ จะทำให้การเรียนรู้นาฏศิลป์ไทย ระหว่างคุณครูกับนักเรียนเป็นไปอย่างราบรื่น และมีความเข้าใจครับ นักเรียนเคยเห็นการแสดงนาฏศิลป์ไทยกันบ้างไหมครับ แล้วนักเรียนรู้ไหมครับว่า การแสดงนาฏศิลป์ไทยที่มีความสวยงาม จะต้องผ่านการฝึกซ้อมกับคุณครูด้วยระยะเวลาที่นานมากเลยนะครับ ในขณะที่ฝึกซ้อมนั้น ผู้แสดงจะต้องมีความรู้ มีความเข้าใจเกี่ยวกับนาฏยศัพท์ เมื่อผู้แสดงทุกคนเข้าใจความหมายของนาฏยศัพท์ ก็จะทำให้การฝึกซ้อมนาฏศิลป์ไทย ระหว่างครูกับนักเรียนเป็นไปอย่างราบรื่น และมีความเข้าใจตรงกันนะครับ ถัดมาเป็นประเภทของนาฏยศัพท์ แบ่งออกเป็นสามประเภท คือ หนึ่ง นามศัพท์ สอง กิริยาศัพท์ สาม เบ็ดเตล็ด เดี๋ยวคุณครูจะมาอธิบายประเภทของนาฏยศัพท์ทั้งสามประเภทให้นักเรียนทราบกันนะครับ นาฏยศัพท์ประเภทที่หนึ่ง นามศัพท์ นามศัพท์ หมายถึง ศัพท์ที่เรียกชื่อท่ารำ หรือชื่อท่าที่บอกอาการกระทำของผู้นั้น เช่น การตั้งวง และการจีบ เป็นต้นครับ นาฏยศัพท์ประเภทที่สอง กิริยาศัพท์ กิริยาศัพท์ หมายถึง ศัพท์ที่ใช้เรียกในการปฏิบัติบอกอาการกิริยา ซึ่งแบ่งเป็นสองประเภท คือ สองจุดหนึ่ง ศัพท์เสริม หมายถึง ศัพท์ที่ใช้เรียกเพื่อปรับปรุงท่ารำให้ถูกต้อง สวยงาม เช่น กันวง ลดวง ส่งมือ ดึงมือ เปิดคาง กดคาง ทรงตัว ดึงไหล่ หรือกดไหล่ เป็นต้นครับ มาในข้อที่ สองจุดสอง ศัพท์เสื่อม หมายถึง ศัพท์ที่ใช้เรียกชื่อท่ารำ หรือท่วงทีของผู้รำที่ไม่ถูกต้องตามมาตรฐาน เพื่อให้ผู้รำรู้ตัวและแก้ไขท่าทีของตนให้ดีขึ้น เช่น วงคว่ำ วงเหยียด วงหัก วงล้น คอดื่ม คางไก่ ลำเลื้อย ลำล้ำจังหวะ หรือลำหน่วงจังหวะ เป็นต้นครับ นาฏยศัพท์ประเภทที่สาม เบ็ดเตล็ด เบ็ดเตล็ด หมายถึง ศัพท์ต่างๆ ที่ใช้เรียกในภาษานาฏศิลป์ นอกเหนือไปจากนามศัพท์และกิริยาศัพท์ เช่น จีบยาว จีบสั้น ลักคอ เดินมือ เป็นต้นนะครับ นักเรียนพอจะทราบและเข้าใจความหมายของนาฏยศัพท์ทั้งสามประเภทแล้วใช่ไหมครับ ถ้านักเรียนเข้าใจแล้ว คุณครูบาสจะพานักเรียนไปเรียนรู้กันในเรื่องต่อไปเลยครับ การเรียนรู้ในวันนี้จะเป็นการเรียนรู้นาฏยศัพท์ประเภทที่หนึ่ง นั่นคือนามศัพท์นะครับ นามศัพท์ที่เราจะมาปฏิบัติและเรียนรู้กันในวันนี้ก็คือ การตั้งวง การตั้งวงจะเป็นอย่างไร ให้นักเรียนเตรียมความพร้อมและมาปฏิบัติไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ให้นักเรียนนำนิ้วมือทั้งสี่นิ้วเรียงชิดติดกัน ส่วนนิ้วโป้งงอหักเข้าหาฝ่ามือ ปฏิบัติให้เหมือนกันทั้งสองข้างนะครับ ส่วนการตั้งวงนั้นมีสามระดับ ดังนี้ครับการตั้งวงล่าง วิธีการฝึกปฏิบัติ ให้นักเรียนนำมือทั้งสองข้าง ตั้งไว้ระดับเอว นำมือทั้งสี่นิ้วเรียงชิดติดกัน ส่วนนิ้วโป้ง งอหักเข้าหาฝ่ามือ ค่อยๆฝึกปฏิบัตินะครับ ถ้าไม่เข้าใจ นักเรียนเลื่อนย้อนกลับไป และค่อยๆฟัง ค่อยๆปฏิบัตินะครับ ทำกันได้ไหมครับ ถ้าทำกันได้แล้ว เราไปดูการตั้งวงประเภทต่อไปกันเลยครับการตั้งวงกลาง วิธีฝึกปฏิบัติ ให้นักเรียนนำนิ้วมือทั้งสี่นิ้วเรียงชิดติดกัน เหมือนกับการตั้งวงล่างเลยนะครับ ส่วนนิ้วโป้งให้นักเรียนหักเข้าหาฝ่ามือ จากนั้นให้นักเรียนกางแขนทั้งสองข้างออกเข้าหาลำตัว ยกแขนทั้งสองข้างขึ้น ให้ปลายนิ้วมือนั้นอยู่ในระดับไหล่ ส่วนแขนทั้งสองข้างงอเป็นครึ่งวงกลมนะครับ การตั้งวงบน วิธีการฝึกปฏิบัติ จะทำคล้ายๆกับการตั้งวงกลางนะครับ เพียงให้นักเรียนเลื่อนแขนทั้งสองข้างขึ้นสูงเล็กน้อย ปลายนิ้วทั้งสองข้างจะต้องอยู่ในระดับปลายคิ้ว งอแขนเป็นครึ่งวงกลม สิ่งที่สำคัญ นิ้วโป้งไม่ชี้และไม่กางออกนะครับ ค่อยๆปฏิบัติกันนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับนักเรียน ไม่ยากเกินความสามารถของเรากันใช่ไหมครับ นักเรียนอย่าลืมฝึกปฏิบัตินาฏยศัพท์ ที่เป็นพื้นฐานของการแสดงนาฏศิลป์กันด้วยนะครับ นักเรียนที่ฝึกปฏิบัตินาฏยศัพท์ การตั้งวงที่ถูกต้องแล้ว อย่าลืมส่งรูปถ่ายมาให้คุณครูชมด้วยนะครับ สู้ๆนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ